เรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากสำหรับวิธีการปลูกมะละกอเตี้ยชุมแพในเข่งพลาสติกเบอร์1ว่าเหมียวปลูกยังไงปลูกวิธีไหนมะละกอเตี้ยชุมแพที่เหมียวปลูกในเข่งพลาสติกเนี่ยถึงได้ดกขนาดนี้อื่นเพื่อนๆก็มาเตรียมเข่งพลาสติกเบอร์1ก่อนนะคะแล้วก็จะมีกระถางดินเผาแบบนี้เพื่อเอาไว้วางต้นมะละกอไม่ให้ต้นมะละกอทรุดนะใครไม่มีกระถางดินเผาจะใช้อิฐบล็อกซ้อนกัน2ชั้นก็ได้ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะต้องมีต้นมะละกอทรุดตอนที่ต้นมะละกอโตรอบนี้อินทรีย์วัตถุรองก้นเข่งเหมียวจะใช้เป็นต้นกล้วยใครไม่มีจะใช้เป็นกิ่งไม้เศษใบไม้ไปเลยก็ได้นะคะแต่เผอิญว่าเหมียวมีต้นกล้วยเหมียวก็เลยเอาต้นกล้วยมาเป็นอินทรีย์วัตถุรองก้นเข่งด้วยก็จะมีพวกกิ่งไม้แห้งเศษใบไม้แห้งแบบนี้บอกเลยว่านี่คืออินทรีย์วัตถุชั้นดีเลยก็ว่าได้วัสดุอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วมาเตรียมการปลูกได้เลยนะคะจัดการวางกระถางดินเผาลงไปกลางเข่งเทอินทรีย์วัตถุชั้นแรกลงไปเป็นต้นกล้วยอย่างที่บอกเลยนะคะถ้าใครไม่มีต้นกล้วยก็ใส่เป็นอินทรีย์วัตถุอย่างอื่นก็ได้ลงเป็นเศษใบไม้แห้งกิ่งไม้แห้งลงไปหนาๆเลยก็ได้นะคะเพราะอินทรีย์วัตถุที่เราใส่เข้าไปเนี่ยต่อไปเขาก็จะย่อยสลายรวมกันกับดินหลังจากที่เหมียวใส่ต้นกล้วยเสร็จเหมียวก็จะใส่เป็นพวกกิ่งไม้แล้วก็เศษใบไม้แห้งอินทรีย์วัตถุเนี่ยใครมีอะไรก็ใส่อันนั้นไปถ้ามีพวกฟางเศษฟางก็ใส่ฟางไปด้วยเลยก็ได้นะคะใส่อินทรีย์วัตถุรองก้นเข่งของเหมียวเหมียวจะใส่ไปประมาณครึ่งนึงของเข่งเลยพอใส่อินทรีย์วัตถุเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการเติมดินเข้าไปได้เลยนะคะดินที่เหมียวใช้รอบนี้ก็จะเป็นหน้าดินที่เหมียวเพิ่งซื้อมาผสมกับปุ๋ยคอกแล้วก็จะมีพวกเศษฟางเก่าบ้างใส่ทับพวกเศษอินทรีย์วัตถุลงไปใส่ดินรอบแรกไม่ต้องใส่ให้เต็มเข่งนะคะจากนั้นเหมียวก็จะทำการเอาต้นกล้ามะละกอเตี้ยชุมแพเพื่อเอามาปลูกเพื่อนสังเกตดูจะเห็นว่าต้นกล้ามะละกอเตี้ยชุมแพของเหมียวเนี่ยต้นโตมากต้นเขาโตขนาดนี้ก็เพราะว่าตอนที่เหมียวรับมาเหมียวไม่ได้ปลูกเลยเหมียวเอามาพักต้นไว้ก่อนทำการเปลี่ยนถุงดำเป็นถุงไซส์ใหญ่แบบนี้นั้นเติมปุ๋ย2577ไป1ครั้งพักไว้ประมาณเดือนนึงเพื่อนจะพักน้อยกว่านั้นก็ได้นะคะอาทิตย์2อาทิตย์หรือ3อาทิตย์ก็ได้ที่เราพักต้นก็จะทำให้ต้นกล้าเขาโตแล้วก็แข็งแรงแบบที่เห็นก่อนเอามะละกอลงปลูกสิ่งที่เหมียวขาดไม่ได้เลยก็คือเหมียวจะทำการใส่โกยาวอะมิโนฮิวมิกรองลงไปบนก้นหลุมใส่เพื่อปรับปรุงบำรุงดินปรับค่า
ก่อน ถ้าคะ กัน ใคร แต่ แล้ว แล้วก็ อย่าง จะ หลัง กะ พอ ผสม ใส่ ถ้าเพื่อน ที่ จาก เพื่อน การ เหมียว ใส่
pH ของดินทำให้ดินร่วนซุยสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างนั้นก็คือการใช้ไตรโคเดอร์มาไตรโคเดอร์มาเนี่ยเขาจะทั้งป้องกันทั้งเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าเชื้อราใบจุดใบด่างเพื่อนๆจะใช้แบบเป็นผงแบบนี้หรือว่าใช้แบบอัดเม็ดก็ได้นะคะหรือจะใช้วิธีผสมน้ำแล้วก็รดราดไปที่ดินปลูกเลยก็ได้พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วก็คือขั้นตอนการปลูกจริงๆแล้วล่ะค่ะให้เพื่อนๆสังเกตถ้าต้นกล้ามะละกอเตี้ยชุมแพที่พักไว้รากเขาเยอะรากเขายาวขดกันแบบนี้ให้เพื่อนๆเอาดินบริเวณรากออกสักนิดนะคะเพราะถ้าไม่เอาดินออกรากขดเขาจะโตช้าที่จะเอาต้นกล้ามะละกอเตี้ยชุมแพวางไว้บนกระถางดินเผาให้เพื่อนๆจับต้นกล้ามะละกอให้ตรงที่สุดหลังจากที่เพื่อนๆเล็งต้นกล้าว่าตรงดีแล้วให้ทำการเติมดินปลูกลงไปบนเข่งพลาสติกเติมดินลงไปบนเข่งพลาสติกให้เพื่อนๆเติมดินลงไปให้เสมอกับดินเก่าในถุงดำถ้าจะให้ดีให้เพื่อนๆทำการเติมดินแบบยกโคกให้ต้นมะละกอให้ดินบริเวณด้านเข่งเนี่ยสูงกว่าบริเวณรอบๆเข่งพลาสติกเพื่อป้องกันปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าด้วยก็ดีนะคะที่การปลูกมะละกอแบบยกโคกให้ตรงกลางสูงขึ้นเนี่ยใช้ได้ผลดีกับการปลูกพวกมะละกอลงดินด้วยเหมือนกันหลังจากการเติมดินปลูกเสร็จเรียบร้อยเหมียวก็ไม่ลืมที่จะใส่โกยาอะมิโนฮิวมิกโรยลงไปบนหน้าดินอีกรอบยาวอะมิโนฮิวมิกเนี่ยเขาจะช่วยทั้งเรื่องปรับปรุงบำรุงดินปรับค่า
และ ตอน เผา การ ให้ เพื่อ วิธี โก
pH ของดินปุ๋ยอินทรีย์ที่เหมียวอยากแนะนำให้เพื่อนๆใช้นะคะ
เป็น
หลังจากนั้นเหมียวก็จะทำการเด็ดพวกใบล่างใบเหลืองของต้นมะละกอออก และทำการห่มฟางเพื่อรักษาความชื้นให้กับต้นมะละกอ เพื่อนๆคนไหนไม่มีฟางจะใช้เป็นพวกเศษใบไม้ก็ได้นะคะ และมาถึงขั้นตอนสุดท้ายจริงๆ นั่นก็คือการเอาไตรโคเดอร์มาผสมน้ำคนๆให้เข้ากันจากนั้นก็เอาไปรดราดที่ดินปลูกตอนนี้ก็คือขั้นตอนสำคัญจริงๆนะคะเพื่อนๆ
ขั้น
ป้องกันปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าในมะละกอได้อย่างดีและนี่ก็คือขั้นตอนการปลูกมะละกอเตี้ยชุมแพในเข่งพลาสติกเบอร์1ที่เพื่อนๆถามหากันลงไว้แบบละเอียดดูเสร็จแล้วสามารถเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะ
และ ลง